ก็ต้องกราบสวัสดีท่านด้วยนะครับผม วันนี้พบกับผมเล็กคนเดิมเพิ่มเติมความไม่รอแต่มีสาระนะครับผม ก็วันนี้จะไม่มีอะไรมากเลยนะครับ แค่จะมาโอ้ยแหลก แค่จะมาเปิดแพ็คให้ดูเฉยๆนะครับผม เอ้ย ไม่แน่ก็ฟาร์มด้วยนะครับ เพราะว่า อันนี้ยังเพชรยังไม่ครบนะฮะ เอ้ยไม่ใช่เพชรดิบี้ยังไม่ครบนะฮะ ก็อาจจะฟาร์มให้อีกสักหน่อยนะครับผม นะฮะ สักครู่นะฮะ ตอนนี้กำลังทำการเล่น Mobile Legends อยู่ <laughs> ตอนนี้เล่นเครื่องแม่ ซึ่ง จริงๆแล้วมันก็เล่นได้ แต่ stream ไม่ได้นะครับ เอามันบุตรี เอามัน เฮ้ยอย่าเข้าไป โหแหลกมากๆเลยเนี่ย อย่าเสียเวลาเลยนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ถ้าผมไม่เล่นโมบายผมก็อันนี้แหละ เฉยๆเนี่ยแหละ แต่อยู่ดีก็อยากเล่นนะฮะ เข้าสักทีเถอะ มันจะค้างนิดนึงนะครับ เพราะว่าเล่นเครื่องผมนะครับ โหลดมา มันจะมีให้เลือก2แบบครับ คือ พื้นที่เต็มกับ พื้นที่ ประมาณ 2.5 กิกะไบต์นะครับ กับพื้นที่อีก โอ้แหลก กับพื้นที่อีก 1.4 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งผมก็โหลด 1.4 มาเพราะว่า เดี๋ยวเครื่องมันค้าง เอาละนะครับ บี้ยังไม่ครบนะฮะ ตอนนี้มีอยู่ 992 นะครับ คือเป้าหมายของผมคือ
자네의 가능성은 아직도 무한 한.
7 เอ้ยไม่ใช่ 7,000 พันบี้นะครับผม ซึ่งก็ต้อง เก็บอีก8บี้นะครับ ถึงจะได้ เอ้ย เดี๋ยวจำได้ว่าเราไปกดรับ บี้ที่อารีนานี่ น่าจะได้แล้วล่ะครับ แค่ไปกดรับรางวัล นี่ไง ได้บี้กับปาร์ต โอ้โห เราจะไปเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะครับผม นี่โห ตัวใหม่มา คุณผู้ชมน่าจะรู้นะว่ามันอยู่ในกลุ่มอะไรนะ มันอยู่ในกลุ่ม Dark Knight นั่นเอง อันนี้ไม่ใช่การเป็นแบบ ไม่ใช่การอันนี้นะครับ ไม่ใช่การรีวิวแพทนะ มันคือคลิปที่ผมจะมาเปิดกล่องเฉยๆนะฮะ ก็จริงๆแล้วนะฮะ ถ้าผมไม่ทำคลิปเนี่ยก็ต้องมาถ้าคุณผู้ชมจะไม่มีคลิปดูเลย เพราะว่าช่วงนี้ผมแบบงานยุ่งมาก คือขึ้นม.4 แล้ว ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีงานเยอะขนาดนี้ไง แล้วพอมาดูไป ขนาดแค่แบบต้นเทอมเนี่ย เพิ่งเปิดเทอมมาได้ไม่นานเนี่ย ก็มีงานมาแล้วอะ งานก็เยอะ มีงานปกตินี่หว่า คืออันนี้ก็เยอะนะฮะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ ก็ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่ผมทำการบ้านเสร็จนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมก็ เอ้ยไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมก็ดิ มันก็มืดแล้วนะฮะ หวังว่าคงจะไม่ว่ากันนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ในแพ็คครั้งที่1อีกโซกอ้าว อะไรนี่ ก่อนนี้ไปแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเอาลูกการมาจากไหน อ้าว what ตายเฉยเลยนะครับ เอาละ เราจะมาลุ้นกันว่ามันคืออะไร อือหือ ลุ้นไหมล่ะ อือหือ 4 ใบครับผม ก่อนอื่นเราต้องเปิดใบธรรมดาไปก่อน ป๊าบ ไม่มีแสงครับ ได้ลูรี่ ซึ่งมันเต็มแล้วนะฮะ จะไม่ปั้นแล้ว ได้เบน ได้ โอ้โห อะไรเนี่ย งะเราจะมาเปิดกันต่อเลยนะครับผม เมื่อกี้แบบเอาแนวนอนไป ลองเอาแนวตั้ง อะไรอะยอมแพ้แล้วหรอ เราจะมาลุ้นกันอีกครับผม วับ ขอเหอะ ขอสัก โอ้500ได้อีก500บี้นะครับ อาจจะแบบมีสิทธิ์ลุ้นอีกนะฮะ ช็อตแม่งเลย เอามัน ไอ้กระบือ ตันมันไม่ได้ด้วยนะฮะ มันไปแล้ว โอ้ ลืมลุ้น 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 <laughs> ตอนนี้ผมเล่น Mobile Legends ไปด้วยนะฮะ ก็เลยอาจจะ เล่นได้ไม่เต็ม เอ้ย อาจจะเปิดได้ไม่เต็มที่ มา นี่ไม่มีแสง โห ใคร ใคร ใครจริงๆ ไม่มีแสงอ่ะ ไปเจี้ยวมันทำไม โอ้โห ไปเจี้ยว2ตัว จูปี้ เอามาทำไม อยากจะร้องไห้ อยากหยุดเวลาที่ไว้ เอาแล้วนะครับ เราก็มาต่อกันเลย ผมไม่ได้ ตอนนี้ผมไม่ตั้งใจเล่นโมบายอะนะ มาเปิดกล่องแล้วเนี่ย โอ้เป็นคลิปที่นานมาก รีบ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 เลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าคลิปยาวมันจะ ใช้เวลา ลงคลิปนานหน่อย กดนี้เลยแล้วกันนะ โอ้โห ทำไมมันแหลกงี้ ไม่มีไฟครับผม ไม่มีไฟอีกแล้ว เดี๋ยวเซียน แฮตตี้ โอ้ my god ช็อตมัน ช็อตมัน ฟ้าผ่า โอ้โห เกือบตาย เอาละ กดครบ 1,000 บี้แล้วนะครับผม ดูซิว่าเราจะได้อะไร เราจะได้ของอะไรเพิ่มเติมไหม ได้บี้อีก500บี้นะครับผม ไหนได้อะไรอีก ได้การ์ด 5-6 ดาว อ้าว เต็ม ขอเคลียร์มอนนะครับผม มาต่อกันที่อีกแพ็คหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องไปเคลียร์ของอีกนะครับ เพราะว่ากว่าจะเคลียร์ได้นี่ โอ้ ได้กล่องบีแล้ว มันต้องมีของดีสักกล่องแหละโธ่ คือไอใบที่มันขึ้นอยู่บนซ้ายมือเนี่ยมันเป็นใบ5ดาวครับ แล้ว มันแถมครับเฮ้ย ไคลอน แต่ข้าไม่ได้เล่นเจ้าเสียใจด้วย อุตส่าห์ได้คาฮิรอนทั้งทีอะ แต่เสียดายอะครับมัน แบบ ผมก็ไม่ได้ใช้อะคาฮิรอน ผมเอาไปนี้ด้วยซ้ำเอาไปขายด้วยซ้ำ เสียใจด้วยไคลอน ไคลอนเอ้ยแต่ผมปั้นคิดก็ได้นะ ปั้นคิสแม่ง ทีมถึกอะไรเงี้ย จัดไป อย่ารอ ช้า นะฮะ โชเด จัดไปอย่าให้เสีย ทีนี้เราก็ เอาไอ้พวกเศษเล็กเศษน้อยเนี่ย เอ้ยไม่เอาเปลืองตังค์ เอาไอ้พวกหงดาวที่ฟาร์มแล้วเนี่ย ไปบวก ชวาบ นะฮะแล้วก็ พอบวกเสร็จแล้ว เอาเวกเลยดีไหมเนี่ยเอ้ยไม่ มันใช้500อ่ะ ใช่ปะ ไม่ใช่นี่ดิไม่ใช่ นี่ก็ไม่เอ้ยเอาสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเขาปั้นไหนๆก็จะปั้นคิดแล้ว จัดเต็มให้มันหน่อยแล้วกัน เราเล่นเซิร์ฟคิดเราก็ต้องเล่นเราก็ต้องเอาคิดมา อันนี้ซะหน่อยนี่ไง ขาดอีก49ครับ ก็รอไปนะฮะ ไม่จำเป็นต้องรีบนะครับผม คารินแล้วกัน บ๊ายบายคารินที่รัก เรียบร้อยครับผม ทีนี้ ขยายได้ไหม เสีย30ได้เร็วเพราะมันใช้แค่200นะ โอ้นี่ปาร์ต สองปาร์ตก็เอาเว้ย ไปจับก่อนนะครับ เป็นเส้นสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะจากลากันไป นะครับผม เซตนี้เป็นเซตสุดท้าย ก่อนจะคลายจากกัน โอ้ คราวนี้ได้3แสดงว่ามันต้องมีของดี ใช่ไหม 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 หำ ทำอะไรเนี่ย กล่อง B สามารถเปิดได้นะครับ แต่ผมจะไม่เปิดเพราะมันไม่ได้ของดี เราเปิดกล่อง S เลยเนาะ รู้สึกว่าอลิส มันชื่ออลิสปะวะ อลิสจะใส่ชุดใหม่นะ ก็ดูดิถุย ดูดีไปอีกแบบ เอ๊ะ ค้างอะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม